สวัสดีค่ะ โอ้ my god โอ้ my god คุณตาหยุดคุณตาหยุด นี่หยุดนะรถที่แม่เสียหมดแล้วเนี่ย บอกให้หยุดไง บอกให้หยุด
คุณยายอยู่ไหน
คุณยายอยู่ไหนล่ะไม่รู้
ไม่ต้องมาโกหกฉัน บอกมาคุณยายอยู่ตรงไหน
นี่ตาต้องการอะไรอ่ะ
ไม่บอกใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว หยุดนะ ผมสวยอยู่หรือเปล่าคุณนายผมสวยคุณนายผมสวย
โอ้ยปวดหลัง
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ คุณนายผมสวย ทุกคนไม่มีใครอยู่เลยอะแล้วลูกชิคกี้พายหลับอยู่โอ้ my god ทำไงดีอะ
บอกมา
เฮ้ยคุณตาอยู่นั่น
เอายายไปซ่อนไว้ที่ไหน
ไม่รู้ ทุกคนคุณตาเขาอะต้องการคุณยายอะแล้วคุณยายนั่นอะมันอยู่ไหนอะชิคกี้พายไม่รู้อะ
ยายอยู่ไหน
หยุดนะอย่าเข้ามาในบ้านชิคกี้พาย ออกไปเลยนะคุณตา มันเดินไปทางโน้นแล้วอะ แต่แล้วเราจะทำยังไงดีอะเฮ้ยไทรัสแย่แล้วคุณตานั่นอะมันมาที่บ้านมันมาอยู่ในบ้านแล้วเมื่อกี้อะมันทุบรถมัมมี่ด้วยอะเฮ้ยคุณตานั่นอะอยู่นั่น นี่แม่ว่านะ
ไม่ต้องเอาคุณตาจับ
ใช่อย่าให้เขาจับไทรัสนะไทรัสอยู่กับมัมมี่นี่ทุกคนถ้าเขาเอาไทรัสไปอีกอะคราวที่แล้วอะก็จับไทรัสไปแล้วไปดักรอที่โรงเรียนแล้วเพื่อที่แบบจะเรียกค่าไถ่แต่สุดท้ายอะบอกว่าเอาขนมมาให้ไทรัสอะทุกคนอะจำได้ไหม นี่คุณตาออกไปจากบ้านหนูนะคุณตาต้องการอะไร
เอาคุณยายไปซ่อนไว้ที่ไหน เอาคุณยายมาคืนให้ฉันเดี๋ยวนี้
คุณตาออกไปจากบ้านหนูเลยนะแล้วเนี่ยมาทำลายรถของหนูอ่ะหนูจะแจ้งตำรวจ
คุณตาทำแต่ด้านรถแตก
ใช่ รถของเราอ่ะเสียแล้วอ่ะแล้วเนี่ยคุณยายอ่ะไม่ได้อยู่ที่นี่ถ้าอยากจะได้คุณยายอ่ะก็ไปหาเอาที่อื่น
เธอไม่ต้องมาโกหกฉัน เธอเอาคุณยายมาเดี๋ยวนี้นะ ส่งยายมาให้ฉัน
นี่คุณตาไปเลยนะ
เอามา เอามา
นี่ไทรัสไม่ได้แล้วยูอ่ะไปเฝ้าชาเลตก่อนไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลังเร็ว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 ไปเฝ้าชาเลตนะห้ามให้ชาเลตออกไปโอเคโอเคไทรัสเก่งมากนี่คุณตาอย่าเข้ามานะ โอเคตอนนี้ชี้พายว่านะ เราอะจะต้องรีบโทรหาผมสวยกับคุณนายให้เขาอะกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะได้ช่วยชี้พายกับลูกๆตอนนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วอะไทรัสมานี่เร็วๆ ฮัลโหลผมสวยเธออยู่ไหนอะฮะอยู่ต่างจังหวัด โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันโทรหาคุณนาย ฮัลโหล คุณนายเธออยู่ไหนอะ อะไรนะประชุมเธอกลับบ้านไม่ได้เหรอตอนนี้คุณตามาที่บ้านฉันแล้วมันมาทุบรถฉันเนี่ยมันทำลายข้าวของแล้วมันบอกว่ามันต้องการ หาคุณยาย แต่ฉันน่ะไม่รู้ว่าคุณยายอยู่ไหน แสดงว่าอย่าบอกนะว่าคุณตากับคุณยายอ่ะเขาอ่ะเป็นสามีภรรยากัน โอเคโอเค ฉันจะระวังตัวให้มากที่สุดได้ มันไม่อยู่ที่รถเราแล้วว่ะ ด้านนี้ก็ไม่มีไทรัสอยู่ไปกับแม่ไหม โอเคงั้นอะเราอะขึ้นไปดูข้างบนว่าเขาอะอยู่รอบบ้านเราหรือเปล่าโอเคไป ทุกคนโคตรน่ากลัวเลยอะมันจะอะไรขนาดหนักหนาไปเลยไทรัสเรา ไม่มีอะ ไทรัสตรงนี้ไม่มีงั้นอะเราไปอยู่ดูหน้าบ้าน ทุกคนตามไทรัสไปเลยไทรัสไป มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
เราก็จะบันทึกตอนนี้
เธอเปิดสิ
ไม่มี
ได้ไหมล่ะ
ไม่มี
โอเค ไม่มีงั้นอะไทรัสทางนี้หน้าบ้าน ทางนี้ก็ไม่มีอ่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มี
หรือว่าเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งไป
มันมี
ไทรัส งั้นอ่ะไทรัสอ่ะ แม่จะออกไปดูข้างนี้นะแล้วยูอ่ะไปดูฝั่งโน้นโอเค
ตรงนี้ก็ไม่มี แอบตรงนี้ ไม่มี ไม่มีอ่ะ
โอเคไทรัส เฮ้ยด้านนี้ก็ไม่มีอ่ะ แต่ นี่งั้นอะเราอะไปดูด้านนู้นดีกว่าไป ด้านนี้ก็ไม่มีงั้นอะเราอะลงไปข้างล่าง
แล้วเนี่ยมันมี เสียอาด
โอเคไป
มันไม่ขบวนไม่มี
โอเคงั้นอะไปดูฝั่งนี้ดีกว่าไทรัสว่าคุณตาอยู่ด้านนี้หรือเปล่าไป ไทรัสนั่นมันคุณตาแล้วนี่ทำไมมันยืนอยู่ข้างสระ มันไปโผล่อยู่ตรงนั้นได้ไงอะตอนแรกอะชี้แพนึกว่ามันกลับบ้านไปแล้วว่ะ เฮ้ยไทรัสเหมือนมันจะเห็นเราสองคนอะ เฮ้ยไทรัสหรือว่ามันจะเดินมาที่เราอะ ไทรัส นี่คุณตาต้องการอะไรอะ
เอายายขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
มันถามหาคุณยายอีกแล้วว่าไทรัสนี่ ชี้พายบอกแล้วไงว่าคุณยายอะไม่ได้อยู่ที่นี่
เอาขึ้นมา
ไม่ได้
ใช่ คุณยายไม่ได้อยู่นี่อะ
ไม่ได้
ไม่มี
ไปแล้วว่า
ใช่มันไปแล้วว่ะ เขายังชั่วหน่อยหรือว่า
เย้
เย่ เขาจะไปจริงๆใช่ไหมงั้นอะเราไปหาชาเลก่อน มันไม่มีแล้วว่ะนี่ทุกคนตกลงคุณตาคนนี้ เขาสติแตกหรือว่าสติไม่ดีหรือว่าเขาแค่แกล้งอะหรือว่ามันจะมีคนแบบอยากจะมาทำอะไรไม่ดีกับพวกชิคกี้พายเขาก็เลยใส่หน้ากากเฮ้ย
จะได้กลัว
มันมี่ก็กลัวไปเราไปหาชาเลตก่อน
มันไม่ก็กลัว
ดีนะที่ชาเลตอะนอนอยู่อะไม่งั้นอะชาเลตอะคงจะตกใจแน่นอนเลยอะ แต่แล้วเราจะทำไงต่ออะ
เอ๊ะ ถ้ามันโดดเดี๋ยวจะเลยตื่น
โอเค หวังว่าคุณตาคงไม่ทำอะไรอีกนะ
คุณตาดื้อ
ก็นั่นน่ะสิคุณตาน่ะมันดื้อมากเลยนะแล้วเนี่ยตอนแรกบอกว่าจามทางกลับบ้านไม่ได้แต่ทำไมจามบ้านเราได้อะไทดัส
กูตาต้องไปโกสคู
โอ้คุณตาไปสกูไม่ไหวแล้วมั้งดูหัวแก่ขนาดนั้นอะโอเคไม่เป็นไรไทดัสไม่ต้องกลัว
มันเดินแบบนี้
ใช่
แบบนี้
ก็เพราะเขาแก่แล้วไงแก่ขนาดนี้แล้วอะชีพายไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ทุกคนว่าน่าจะถึง90ไม่งั้นก็100ไหมอะทิ้งคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ นั่นมาคุณตา ยังไม่กลับ ออกไปนะออกไปนะ ออกไป น้ำหน้ากับน้ำหน้า ควันอะไรอะ กลิ่นอะไรอะ ไม่ใช่ทางนี้ มาจากทางนี้ เฮ้ย รถเป็นอะไรอะ